สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผมครับ ในช่องทีมงานออกบ้านต้องมีผลงานครับ วันนี้มาหาอยู่หากินแบบชาวบ้านครับ มาเซาะหอยเชอรี่ครับผม เดี๋ยวปาไปผ่อครับ วันนี้สามแม่บ้านใจกล้าครับ มาเซาะกับแกล้มแมลงครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันผ่อนะครับ
มันจะอยู่อีกก็อยู่นะ
ยายเร็วๆ โอ้โห มึงเนี่ยหมาลงอ่ะ มึงขอบมาโคนี่เหรอ กูจะมุดอยู่นี่ ออกมาเนี่ย เอาไปข้างกันนะ
เนี่ยน้อยเนี่ยอร่อย
โคนะ
ใหญ่เหรอไอ้ ดู เนี่ยพอ นะครับ เป้งๆ ครับผมนะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หายากแล้วครับ เดี๋ยวนี้นกปากห่างลงเยอะเกินครับ
มุ่นแปดตัวปะ
มาขึ้นนะ เดี๋ยว ไหนพอในโป้ตัว นี่ครับ
ถ้าเหยียบน้ำก็มันจำหันหอยนะ
เนี่ย ตรงนี้
มันไม่รู้หอยอ่ะเนี่ย หันอยู่แล้วเนี่ย
น่ะ ตรงนั้นน่ะ แม่นทั้งนั้นน่ะ
ขนาด ขนาด
โอ้
คนจะลงก็บ่ลง มันใจเขาลงติ๊ก
นั่นแหละ สองสามตัวก็น่ะ
กับแกล้มแมลงครับนี่
โอ้ มีในปุ้นเอาก็จะไปหมดปะโค
แมลงนี่
หาขายเด้อ 10 บาท 10 บาทเด้อ
เหมาะอยู่ เหมาะอยู่ เฮาปิ้งแล้วมาลาเลยอ่ะ คือ
เอ้ย ตายละ ที่มันเขาหันไหนเลย
น้าไปรูดจะนักนี่
น้าไปรูดจะนักว่ะ
หอยจุ่มก็หอยจุ่ม
ป๋าน้อยนักขนาดเลยตัวดู ดู
โอ๊ย
ถือว่าออกกำลังกาย
เหงา
เราเขาผมจะเอามาเอาไปล้างอย่างไร
ใหญ่กว่าในน้ำ มันคือเรื่อง
เห็ดห้ามออกอะตัว
นี่นะ
เนี่ย มันเนี่ย มันนี่เป็นปลาเห็ดห้าหมดเลยนะครับเนี่ย
โอ๊ย เนี่ย
โอ้
มาใหม่อ่ะ เมื่อกี้ลงนี่เสาะไปแล้วรอบนั่นน่ะ โอ้ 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 มันออกมาใหม่หันยะ ป๋าน้อยนักขนาดเลย เมื่อกี้อยู่เนี่ย ปลาเยี่ยนอะ
มันออกมากะ
ตัวมันไม่โป่ง เห็นเนาะ
เนี่ยตัว ที่ฮอยตีนทุกคนอะ
ไหน ไปไหน
นั่นน่ะ ที่ใบซางอะเนาะ
นี่
เนี่ยตัว
ลม ไหนอีก
อ่ะ ตีตัวเนี่ยพันนะ
มาขึ้นมา
สรุปเกิบอยู่เนี่ย
มีเนี่ยกะ อุปะเกิบนี่พอดี แล้วก็ว่าให้พอได้เนี่ยกะ ฮะ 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 ปืนทั้งสองตัวกัน ไหน ปืนไม้เนี่ยดิ เออ ปืนไม้ออกสองฮะ ปืนใบนั่นน่ะ อัน
ใบไหน
ใบนั่น ใบนั่น ใบอันนั้น
ใบอันไหน
นะ ตัวนั้น ใช่ นี่ นี่ตัวนี้
โอ้ เยอะนะเนี่ย
เนี่ย เนี่ย เนี่ยนะ แล้วก็มีหอมมันลุกให้มันสองตัว
เนี่ยครับ หน่วยชี้เป้าก็มีครับ
หนังจี้แล้วเดี๋ยวนี้ มันเก็บแล้ว
เอาสักอย่างแล้วอะ ยิดขนาดอะ ไอ้เหนื่อยเหลือเกินอะ
เนี่ย เก็บต้นเอากงเอาเกลือมากำแล้ว แถวๆ นี้มีนักอะเนาะ จริงๆ เนาะ
แถวเนี้ย ห้องเนี้ยนัก เก็บลืมไปลืมมาน่ะ นี่แล้วกัน
ข้างนอกหน้าตัวเนาะ ข้างนอก
นั่นน่ะเนาะ เพราะหยามมันมุดไปแล้วมันขึ้นมา
นี่มันจะหล่น นี่มันตัว
ตัวใหญ่นะ อู้ถึงอะ
โอ้โห มันจะหล่นอะ
นะ นั่นเลย มันขึ้นมาเห็นมันเลยอะ
มันเข้าไปเต่ามันเนาะ แก่งขี้เปื้อ อยู่นี่เขาอะ นอนอยู่ดีๆ มาย่ำเขาอะ ไหนตัว
นั่นนะ หน้าตัวนั่นนะ ก็เฮ้อ นั่นแหละ
ไหนนะ
หน้าเนี่ย เออ นี่ เออ
ก็หน้ามันสะท้อนเนาะ เราอยู่บนก็อยู่ลุ่ม มันจะหันเหมือนกันเหรอ อย่างเนี้ยก็หันก็เนี่ย
หันกะ ตัวเขาเหรอ ไตเนี่ยตัว
ไหน
เนี่ย ไตดุ่มๆ นะ
ไหนอะ
ขวามือเนี่ย บนฟังให้ เออ
เอาไปบ่น้อยแล้ว เนี่ย
บอกไปบอกว่าจะหยิบใส่โป้ยนะ เดินทางไปหมายต่อไปครับผม สามสาวครับ แม่บ้านใจกล้าวันนี้ ซอยกับแกล้มครับวันนี้
ไม้ 10 บาท 10 บาทนะเจ้า
ลำบ่ลำผ่อหุ่นเอานะครับเนอะ ผ่อหุ่นแต่ละคนละ
มึงห้ามชม
อุ้ย ด่างบ่
<laughs>
ครับ แปะผ่อกล้วยด่างครับนี่
เอาไอติมมาขายไปของเรา เดินยังไง อันนั้น อันนั้น ปุ่นน่ะพี่ นั่นว่า
ตายอ่ะ
ครับ ไข่หอยเชอรี่ นกอย่างตัว นกปากห่ากินมัน
ไป
เอาไป ข้ามมาเลยพี่
เอาน้ำปูมา น้ำปูมา
ครับ น้ำหนักเป็นเหตุสังเกตได้ครับ
เออ ปุ้น แสดงว่ามีนักแต่เขานกมันลงเขาเนาะ
โอ้ย กูเหนื่อย
นกลงมันน่ะ
ไหน เออนะ ไป ไป นำไป
อันเนี้ยก็เปิดข้างหน้า
ครับ มีคนมานะครับ ใส่เบ็ดเยียนเลยครับเนี่ย นะครับ ตังบนนี่เป็นดอยจระเข้นะครับเนี่ย จนสุดเลยครับนะครับ วิวหลักล้านครับผมนี่ ครับ สุดยอดครับผม นะครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาครับ และดอยครับผมนี่ ครับ หาอยู่หากินแบบธรรมชาติครับ สามสาวเดินไปแล้วครับ ถ้าเปิ้นลงแล้วใผจะถ่ายอ่ะ
ถ่ายแล้วอ่ะ ต้องถ่ายเนี่ย
เนี่ยมันร้อนนะ
ไหน
นะครับ
หลมน้อยอ่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่นะ
นะครับ
ลงก็ลง อุ๊ย มันมีน้อย ใส่สวยยังประหยัดเนี่ย ตัวใหญ่อะ เนี่ย ตัวใหญ่อะ
มาแล้วมากำดิหมอ
กำมันยังนะ
กูจะไปข้ามนี่ นี่ นี่สอง นี่กะ
ว่าแล้วนะ ลดน้ำหนักให้พ่อง
ไปทางไหนอีก นี่
เดี๋ยว
นี่ก็ต้องให้ ต้องให้
ลงห้อง
เก็บ เก็บ ย่ำตี้มันมั่นคงหน่อย เก็บเฮ้ย
ก็ลมพ่อมความตกมา มีใผไปเอานะ ไป ไป
นี่ก็มีอะไรเนี่ย
ไหน
อุ๊ยน้ำเย็นน่ะ
โอ้ตัวใหญ่ๆ เอาอะไรอ่ะ
น้ำเย็นเย็นน่ะ
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ก็ลงไง
นี่ดีว่ะ
นี่ตัวน้อยว่ะ
ลึกอี
บ่ลึกก็มึงก็หันดินอยู่เนาะ
ก็ดินมันก็จะยุบลงไปก้า
บ่ยุบ
โอ้ โอ้ตัวใหญ่เต้นอ่ะเนี่ยใหญ่ๆ
ไหนขึ้นมาเหรอ
เนี่ย
อืม
ใหญ่ไหม
โอ้โห
ใหญ่ใหญ่อยู่นะ โอ้ยน้ำเย็นจังเลย
ห้องเล่นมีกะ
นี่เป็นหอยอย่าง
หาเจ็บ
อ๋อนี่หอยเชอรี่เลย โอ้เราเจอตัวนี้อีกแล้ว โอ้โอ้ไปไป เนี่ย
น้ำเย็นเนาะ
เนาะ โอ้ยนี่มีเต้นอ่ะพี่
หันมาเลย
นี่หอยอย่างนี้
ไหน
เนี่ยหอยเฉลี่ย แม่เนาะ
นี่หว่า
แม่เนาะหอยใหญ่
ไหนเขาล่ะ
มันดำๆไว้นะ
ไหนไป
แม่เนาะพี่น้อง เรียกหอย
แม่นกะแม่นกะ
นี่นะ
มันไปหย่ำเปิ้นอย่างอ่ะ
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แม่นะ
แม่เนาะ
แม่นอยาก
แม่นหมด
ไปเก็บแล้วนะ เป็นยำหอยปูเนี่ย
หันอะหน้ามันลึกอะ
แต่มันมีอะไร
นี่ก็เกาะแต่หมูย่าได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
มันใจเขาโกปะโง่ปะอย่างว่ามาเลยกันตัวนี้
อืม
ไปโผล่มาหนึ่งสตาร์ขาดนะมันงูนะ
กินนะ
อืม
กำหางฟาด
นี่ก็
อีเก้มึงจ่วยกูชอบกว่านี้
นี่เนาะโอ้ในเพศกับเมีย
โอ้โหโทษโอ้โหพวกนี้
ตกไปหูในปุ่นกะ
โอ้โหแล้วพวกผมกล้าเข้าไปเลย
ไหนนะ อีเป้ากะ
จะลงหน้า จะลงเบาๆเลย
ไหนเนี่ย เย็นครับผม
มีหอยอยู่ดิ
ต้องฟึดฟึดนี่พอก่อยๆตีพอ
ฮะ นั่งอยู่
อี
อืม
นะลืมเจอหอยนะ
น้ำมันคูนมันนะ
คุณนะ
ต้องก่อยๆตีพอ
นี่เขาใส่อย่างต่อหน้าเขา
มีอยู่แต่มันสนน้อย อีกีบ
ตัวน้อยนะก็จับแบบไอ้เวลาเขาเสียบไม้เสียบไม้อ่ะ
เอ๊ะมันน้อยลำไปกะจะเอ๊ะ นี่นี่
เออเอาไปเตอะหอยหายาก
เอ๊ะ
อยากกินตัวใหญ่ๆพอเขาไปเตอะคนเดียวเขานี่
อุ้ยนี่ไงต้นด่าง นี่นะพี่มันเป็นอันนี้ได้ว่ะ มันเล็กลำไปกะจะ
อืมได้อยู่ได้อยู่
นี่นะ ได้อยู่
เหมือนหอยจูบ
เก็บไปเก็บไปก่อน
โอ๊ยอะไรโอ๊ยอะไร
หอยเชอรี่ไปเตอะของจีขาง
ไป
จริงๆนี่จะนั่งให้เก็บเนี่ย
ครับ มีคนกินแรงเปื่อนครับเนี่ย พอละ สบายขนาดนัก
กูมันจะได้ขยักมา
โดนบังคับวะ เก็บได้ดี แหม ประสบการณ์ชีวิตเหมือนแค่ไหนแล้ว อ้อมได้ลงตกลงไม้อ้อ
เนาะ
พอ
50 กูก็จะซื้อกิน
เปิ้นขายถุงร้อย
ถุงร้อยกูก็จะซื้อ
เนี่ยดู ไม่ต่อนะ มุดต่อ มุดต่อไอ้
เก็บข้างต่อหน้า
ต่อเนี่ย
นั่นน่ะ
มึงอีนะ
เก็บก้า
เออ จะได้หูพกมาเป็นได้
โอ้ ดู
ปุ่นใหญ่
นี่
พูดอะสองสามตัวน่ะ
นี่
เดี๋ยวลงเก็บเอง
มึงจะออนตับออนแต๊บกูลื้อเลย
โอ๊ย โอ๊ย ไอ้ยะ มันนางหอย ว้าว
มาเลยจ้า ตามมาเลยจ้า
มาเลยจ้า เก็บหอยจ้า
ปะต่อ ครับ ด้านหลังเป็นดอยจระเข้ครับผม
โอ้ย ยาย ตรงนี้โคตรเยอะ นี่ตัวโคตรใหญ่อะ ดู
นะครับ
เป็นหอยเลย
หอย หอยใหญ่ หอยใหญ่ หอยน้อย
หอยน้อย หอยใหญ่
ทะเลาะกัน มันน้อยไปกับตัว
บ่ ถ้าตัวน้อยเดี๋ยวเราไปคัดลงบ่อไง
อันนี้ใจหอย
นี่ นี่ เดินเข้ามา
ก็จะลง อันนี้มันใจหอย
เดินเข้ามา
ตัวไม่มันได้ก็จะเอาไง ไปดู
เห็นแต่ตัวบริสุทธิ์เกาะ มีแต่เตยด้วย
มันโอ้ไปเตยนั่นที่ไปหาตัวน่ะ อันนั้นไปเตยนั่นก็เหมือน นั่นตัวนะ
นี่เนาะตัวใหญ่อะ
เนี่ยเนาะ
นี่ก็ตัวใหญ่ด้วย
ไปหัน
อย่างว่า
ยำ
ยายเอาทุกอย่างอ่ะขอนไม้ก็เอาอ่ะ
ดูดิมา ล่าสุดดูดิมีคนแต่ลงมาแล้ว
ไหนกิ๊บพอในถังเหรอหนักเหรอ
ย่ำเกิงปูด
เฮ้ยคุณอะกลางขนาด
หืม ใหญ่เหรอ
กลางโต๊ะขนาดเนี่ย
นี่
นะดำๆให้กันหน่อยเลย
นี่ มีอยู่มีหลอดด้วยกัน ด้วย
อ๋อเหรอต้องลงไหน
หืม
มีแล้วนกปากหางขึ้นมาแล้ว
มันเป็นหนอง อยู่หนองห้านามันมีเส้นห้าแถมเส้นน่ะ
ไหนตัว
เส้นที่เปิดไปตั้งปลากระโจ้อะนะเส้นน่ะ
เออเออ
ไปดู เราเอาไปให้หมด ดู
หอยเชอรี่ทั้งนั้นครับ
ไปเลยยายไปเลยไปเลย
นี่เหมือนกันนะ
นะครับ
อ่ะ ไป
เอาหายลงปอดดอกเหรอ
อันนี้หอยอย่างหู้
เดี๋ยว เนี่ยก็บอก
ปูแน่ ไปลงไปเอามาเร็ว
ไปเลยไปเลย ไม่ยากว่าไม่ต้องลงไปเลย
แม่นว่าหอยเส้นนี่
แม่นก็
นี่เก็บตัวนี้กันนะ
นี่มันน้อย
ปลาตัวใหญ่ตัวนี้ตัวนะ นี่ ตัวใหญ่ด้วยเหรอ
แหล่งขุมทรัพย์ทั้งนั้นครับ แต่แก่นใหญ่นะครับ
แกนนั่นตัวใหญ่นกปลาหักหนีไปแล้ว
มาเร็ว แม่ว่าเนี่ยฮะขอข้ามไปฟังพวกกำ
น้องปูไปตัวก่อน
เจ็บตีนนะ คงไม่ไหวละคุณจะเดินไปก่อนแล้วเด้อ
รอละ
ไม่มีความอดทนเลย
ได้จะได้เก็บ
อ่ะนี่มาหากลับมา
ไป เบอร์เบอร์เบอร์มัน
โอ้ยไปดูนะ
เดี๋ยวเบอร์เบอร์กันไปละ
เนี่ย นี่เหรอ เดี๋ยวให้ก่อนละ
ว้ายว้ายว้ายตก โอ้เราเจอตัวโตด้วยเนี่ย
ในห้องนี่ตัวใหญ่ เก็บแล้วก็ขึ้นลงได้เดี๋ยว โอ้โอ้พักน้ำนี่ปะ
ฟังไหม
พักน้ำ ยิบ
นะเหมือนออกมาออกกำลังกาย
ไปลงรถกูแต่ละ
นี่ปลาหางลงเนาะน้ำคุณนะ
อืม
ดูคุณดูนี่เหมือนกันดีกว่า
หอยเยอะ หอยตายตัว น้ำมันห่อนนะ
อืม
ห่อนมาเลยอะน้ำอ่ะฮะเนาะ
นั่นนะนะหอยใหญ่
สีเจ๋ มันใสแต่ หน้าห้อนขนาด ฮะ มีใส่ลูกเดียวกันทำไมเนี่ย ที่เวิร์ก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 เลย มันมานี่เต็มเนาะ เป็นดีเอ็นดู
เก็บไปไหน ครับหนีกลับบ้านไปหนึ่งคนครับผมปลดละ
สามคน
อุ้ยมีปลู มีปลูมีปลา
ครับแม่บ้านใจกล้าเหลืออยู่สองคนครับเดี๋ยวนี้ เห็นคนหนีกลับครับไหวครับ
โอ้ยนี่แกนใหญ่เนี่ย ไอ้เข้านะ
เดินเลาะเนี่ยเอ๊ะนอน
เดินไปเลยนี่ปะท้อธรรมชาติทั้งนั้น
ธรรมศาสตร์ลงโทษแล้วกัน
<laughs>
นอน เบิกโต
มาปิกไปนอนแล้วอะ ถ้านามันไปได้เหรอนี่สวย
ไปมคันกัน
ฮะ
หลับน้ำไปได้อยู่
ไปคันพุ่น
หายไปไปไอ้ เดี๋ยวเปิดคันมัน
ไอ้ยะ ธรรมชาติทั้งนั้น โอ้ย
นะครับ ของหายากครับ นกปากห่างกินหมดครับ
เขาต้องไปเก็บที่ญี่ปุ่นนะพี่ เขาต้องไปเก็บที่ญี่ปุ่นอะไรหอยอ่ะ ญี่ปุ่นมันมีปัญหาหอยเชอรี่ระบาด
ต้องเอาหมูภาคอีสานไปภาคเหนือไปเนาะ หมดเรื่องหอย
ชาวนาประสบปัญหาหอยเชอรี่ระบาดนะ
ถ้าเจ้าของตัวตรงมดก็
อืม
ตรงมดไม่เหลือ
อืม
ไปอยู่ไหนเกิน
สิ้นสุดภารกิจครับผม ครับ ขอ
เรียบร้อย
พอผลงานรวมหน่อย ครับ
นี่นะคะ
โอเคนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทางช่องทีมงานออกบ้านต้องมีผลงานนะครับ ทาง YouTube ครับผม ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้